ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เป็นต้นไป รถตู้ทุกคัน ทั้งประเภทที่วิ่งภายในกรุงเทพ และประเภทที่วิ่งระหว่างกรุงเทพไปสู่ต่างจังหวัด ซึ่งจอดอยู่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จะต้องย้ายทุกคันทั้งหมด ไปจอดบริเวณใต้สถานีรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์ ย่านมักกะสัน โดยใช้เป็นพื้นที่ชั่วคราว เพื่อดำเนินการจัดระเบียบรถตู้จนกว่าจะแล้วเสร็จ ในการจัดระเบียบรถตู้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่มีวินรถตู้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เจ้า รวมกันทั้งหมดจะมีจำนวนรถตู้ในบริเวณดังกล่าวเกือบ ห้าพัน คันนั้น กลายเป็นเรื่องสำคัญที่ได้รับการจับตามองจากชาวกรุงเทพเป็นอย่างมาก ซึ่งมีทั้งเป็นลูกค้าที่ใช้บริการประจำหรือเป็นครั้งคราว รวมถึงประชาชนทั่วไปที่ต้องผ่านบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ล้วนตั้งความหวังไว้สูงว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทั้งคนใช้บริการรถตู้และรถตู้ที่วิ่งรับส่ง ที่สำคัญทั้งสองฝ่ายในอนาคต ซึ่งได้รับการคาดการณ์ว่าต้องปฏิบัติตามกฎหมายนั้น จะต้องเกิดขึ้นให้ได้ ดังนั้นวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา จึงถือเป็นวันเริ่มต้นของการจัดระเบียบอย่างชัดเจน
เห็นด้วยไหมก็ คือผมขับรถนะครับผมก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับใช่ครับ
มันไม่อยากไปอะ เราก็ลองถาม ถามลูกค้าแล้วว่า ถ้าเกิดย้ายไปตรงนู้นจะ ลูกค้าคิดว่ายังไง ลูกค้าก็บอกว่าไม่สะดวก แล้วก็ไปไม่ถูก
กว่ารถจะวนมาเนี่ยผู้โดยสารก็เต็มไปหมดแล้ว มันมันไม่ไม่สะดวกตรงนี้
รู้สึกยังไง ไม่ work อ่ะเพราะมันผลกระทบมันเยอะในเรื่องค่าบริการเรื่องคนเจ็บคนป่วย แม่ค้ากับผู้โดยสารที่มาหาหมออะไรประมาณเนี้ย
เห็นว่าจะจัดระเบียบ แก้ปัญหารถติดนะครับ ที่ทราบมานะครับก็คือมันก็ลำบากขึ้นนะครับเพราะว่า ลูกค้าจำจุดจอดคือตรงนี้แล้วอะครับคือรู้ว่าวินอยู่ตรงนี้ก็จะมาขึ้นตรงนี้ถ้าย้ายไปลูกค้าก็ต้องไปหาหาใหม่
ทั้งนี้ทั้งนั้น ผลภายภาคหน้าก็ไม่รู้ว่า จะดีขึ้นมากมายหรือว่าจะแย่ลง
สำหรับขั้นตอนการจัดระเบียบรถตู้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมีด้วยกัน หก ระยะ เริ่มจากห้ามรถตู้จอดแช่ ยกเว้นการจอดรับส่งผู้โดยสารเท่านั้น และต้องจอดชิดขอบทาง รวมทั้งให้วินรถตู้ตั้งโต๊ะขายตั๋วได้เพียงโต๊ะเดียวต่อหนึ่งวิน นอกจากนี้ยังมีการจัดระเบียบบนทางเท้าควบคู่ไปด้วย เพื่อความเป็นระเบียบอย่างแท้จริง ต่อมาให้หาสถานีเพื่อมารองรับอย่างถาวร และต้องไม่ทำให้เกิดปัญหาการจราจร ในช่วงระยะเวลาต่อไปก็จะมีการจัดระเบียบในบขส รวมถึงจัดระเบียบกรมการขนส่งทางบก และตัดปัญหาการจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่ เช่น ยกเลิกสินบนนำจับทุกประเภท เสนอให้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติการจราจร เรื่องความเร็วและวิ่งเลนสองได้ จากนี้ไปในอนาคต ตำรวจจราจรจะจับเฉพาะเรื่องการจราจรเท่านั้น ส่วนกรมการขนส่งทางบกจะตรวจจับรถผิดประเภทตามพระราชบัญญัติขนส่ง และระยะสุดท้ายคือนำรถตู้ที่ตกสำรวจมาจดทะเบียนให้ถูกต้องใน ห้าสิบเก้า เส้นทาง
ก็ลำบากแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าแม่ต้องมาหาหมอที่นี่มันสะดวกไงคะ
ก็ดีค่ะ รถติดน้อยลง การจราจรติดน้อยลงอะค่ะ ก็ดี การจราจรตรงนี้ก็จะไม่ติดอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ได้ยินมาคือถ้าเป็นต่างจังหวัดก็คือยังมาขึ้นรถที่เดิมแต่แค่รถตู้เนี่ยเขาเปลี่ยนที่จอดแค่นั้นเองใช่ไหมคะค่ะก็ก็ไม่ไม่น่ามีผลกระทบอะไร
เพราะเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็ไม่ค่อยเก่งในนี้ไง
ถ้าถ้าย้ายถ้าเป็นการคมนาคมสะดวกขึ้นก็โอเคครับผมเป็นการจัดระเบียบด้วยครับผม
ก็ถ้าถ้าโดยส่วนตัวก็คงต้องวางแผนการเดินทางใช้เวลามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
การแก้ปัญหาการจราจรบริเวณโดยรอบพื้นที่ดังกล่าวนั้น จะเริ่มมาตรการจัดระเบียบรถตู้โดยสารโดยรอบดังกล่าว ซึ่งมีกว่า หนึ่งร้อย วินขึ้นไป เป้าหมายอยู่ที่ทำให้รถตู้โดยสารหลายพันคัน เปลี่ยนสถานที่จอดใหม่ไปอยู่บริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ย่านมักกะสัน เพื่อเป็นการแก้ปัญหาการจราจรให้คล่องตัวมากขึ้น กรุงเทพมหานครได้ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปปรับปรุงและทำความสะอาดสถานีแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันเพื่อรองรับรถตู้ที่จะย้ายมาจอด ซึ่งเมื่อดำเนินการเสร็จจะสามารถจอดรถตู้ได้ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน คัน ได้รับการมองว่าน่าจะเพียงพอกับปริมาณรถตู้ เพราะจะมีบางส่วนหมุนเวียนให้บริการผู้โดยสารตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ ผู้ประกอบการรถตู้ต้องติดป้ายบอกราคาอย่างชัดเจน ไม่แตกต่างจากหลักการในการจัดระเบียบวินมอเตอร์ไซค์ที่มีมาก่อนหน้านี้ นายประภัสร์จงสงวนผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย ในฐานะเจ้าของพื้นที่รถไฟแอร์พอร์ตลิงก์ย่านมักกะสัน เห็นด้วยกับนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.เพื่อทำให้เป็นอนุสาวรีย์ชัยโมเดล ที่นำไปใช้การแก้ปัญหาวินรถตู้ทั่วประเทศ
ผมว่าเราอยากจะมีที่ที่อยู่ใกล้กว่านี้นะครับ เพื่อให้พี่น้องนะครับที่ขับรถตู้นะครับไปมาได้สะดวกมากขึ้นนะครับเพราะเราเข้าใจดีนะครับเรื่องการจราจรนะครับทุกๆเช้าและทุกๆเย็นเนี่ยอย่างที่ว่านะครับการรถไฟก็เพิ่มมีที่ที่ใกล้ที่นี่ที่มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหา แล้วก็เราก็จะยืนยันนะครับว่าเราจะช่วยกันทุกๆคนนะครับช่วยกันแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนนะครับแก้ปัญหาโดยช่วยเรื่องของการจราจรเรื่องของการติดขัดต่างๆนะครับขอบคุณมากครับ
ในขณะที่ภายหลังมาตรการดังกล่าวเผยแพร่สู่สาธารณะ ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะผู้ประกอบการรถตู้โดยสาร ไปจนถึงผู้โดยสาร และประชาชนที่สัญจรผ่านย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นประจำ
มันก็สะดวกขึ้นสำหรับคนกรุงเทพเขาละมั้ง
ครับแต่สำหรับพี่เอง
เออ อยู่ต่างจังหวัดเราก็ไม่เท่าไหร่พัฒนาเราจะมาสักทีไงเขาก็บริการดีนะค่ารถก็ไม่แพงเขาเก็บเท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่เคย ไม่เคยขึ้นมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอรอดูรอดูครับว่าผลจะเป็นยังไงดูก่อน
ที่พักผู้โดยสารเนี้ยค่ะมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ค่ะ
ก็เห็นด้วยนะเพราะว่าส่วนใหญ่แถวนี้รถมันจะติดใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่ารถตู้เข้ามาจอดเยอะๆอย่างเงี้ยตอนนี้มันก็แลดูว่ารถมันก็น้อยลงอ่ะ ก็ก็ได้อะก็รอนานก็ต้องรอ <laughs> ค่ะ
เชื่อว่าถ้าถ้าถ้าได้จัดระบบสังคมแล้วมันก็คงจะดีขึ้นนะคะแต่อาจจะเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต นะคะ
ไม่ฝากอะไรดีกว่าขอให้รถเร็วๆดีกว่า รอนาน
รอนาน
วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงนั้น ชีวิตของคนกรุงเทพที่ต้องเดินทางผ่านบริเวณดังกล่าวชีวิตชาวกรุงที่ต้องพึ่งพาใช้บริการรถตู้ทั้งประจำและขาจร จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งนี้ก็เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมถึงความโปร่งใสความชัดเจนและตัดวงจรต้นทุนแฝงที่เคยเกิดขึ้นสั่งสมมานานหนึ่งในการคืนความสุขให้กับคนเมืองหลวงนั่นเอง
จัดคิวก็เหมือนเดิมนะครับอาจจะล่าช้าสักห้านาทีสิบนาทีผู้โดยสารคงจะเข้าใจ
ตรงนี้มันขายมาเป็นสิบปีใช่ป่ะ แล้วพอแค่ประมาณเดือนนึงอ่ะจะเปลี่ยนจากตรงนี้ไปตรงนู้นมันมันมันต้องลำบากแน่นอน
ผู้โดยสารอาจจะไปหลบฝนอยู่บนรถก็ได้เวลาฝนตกเวลาแดดร้อน ร้อนๆมากๆเขาก็ติดเครื่องให้ผู้โดยสารขึ้นไปอยู่บนรถ จะได้อากาศไม่ร้อนบางคนเป็นลมอยู่
ก็ฝากหน่อยแล้วกันว่า เราผู้ประกอบการ ช่วงนี้กับจากรายได้สมัยก่อนกับตอนนี้คือต่ำลงมาก ก็เดือดร้อนแม้กระทั่งค่าจ้างลูกน้องค่าเช่ารถบางทีก็เข้าเนื้อปัญหา เยอะเอาไว้ปัญหาตอนนี้เยอะ ถ้าในการบริการไม่ดีลูกค้าไม่มี เราก็แย่เหมือนกัน
ขอให้อยู่ตรงนี้ที่เดิมดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวรถตู้ครับเขาก็จะดูแลเรื่อง การจอดเรื่อง คนขึ้นเพื่อจะช่วยรถ ไม่ให้รถมันติดนะครับ ในซอยเนี่ยครับ
การจัดระเบียบรถตู้ ถ้ามันทำให้รถ รถภายในในใจกลางเมืองไม่ติดได้ก็น่าจะ ทำหลายๆแห่งครับ